สบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อ กับสองบ้านนาพาสู้คือเก่าพี่น้องจ้า แม่สาวบ้านนาสิพามาหุงข้าวด้วยหม้อกระทะหนึ่งใบค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ หม้อกระทะจังซี่นะคะเนาะ ส่วนมากก็สิหุงด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้าเนาะพี่น้อง แต่ว่า ก็เลย มาทดลองหุงเบิ่งเนาะ แล้วก็ มาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเนาะจะได้ก็มาติดตามรับชมกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋าจะไปค่ะ อันนี้ถ้วยครึ่งพี่น้อง เอาไปล้างคือเก่านั่นแหละเพราะว่ามันมันถอดได้เนาะนี่ สาวบ้านนาเห็นว่ามันถอดได้ คือหม้อหุงข้าวเนาะ ก็เลยสิมาทดลองหุงเบิ่งพี่น้องจ๋า ไปค่ะเดี๋ยวเอาข้าวไปล้างน้ำข้าวก็เอามากะล้างน้ำซาวน้ำปกติคือเก่าหั่นแหละพี่น้องเนาะ ที่เราเคยหุงน่ะไปล้างข้าวมาเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องหลังจากล้างข้าวมาเรียบร้อยก็ ใส่คืน เทน้ำลงไป เดี๋ยวมาให้พี่ให้น้องเบิ่งใกล้ๆเนาะค่ะเนาะ ใส่ข้าวเรียบร้อย ปิดฝาไว้สักก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง มันมีตรงอ่ะอ่าปรับปรับไฟตรงนี้เนาะ เริ่มแรกเราก็ปรับไฟ ไฟแรงอยู่หน่อยหนึ่งเนาะไฟแรง พอข้าวมันเริ่มเอ่อเริ่มแตกแตกเม็ดว่าซั่นซะ มันใกล้อันนั้นล่ะ มันใกล้สิได้เราก็ลดไฟปรับไฟมาเป็นไฟอ่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้า เรามาเบิ่งนำกันพี่น้อง โอ้ งามค่ะพี่น้องได้แล้วค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องจ้า หุงข้าวด้วยหม้อกระทะ บ่ติดหม้อเลยค่ะเด้อบ่ได้ติดบ่ได้หยังนะคะเด้อ อืม งามอยู่เป็นเม็ดสวยๆ เป็นว่าอันเสร็จสิ้นค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับหุงข้าวด้วยหม้อกระทะเนาะค่ะเนาะเห็นนี่ไฟเราก็ปรับประมาณนี้นะคะเนาะ อันนี้ตรงลูกศรสีบอกว่าไฟแรงไฟอ่อนเนาะค่ะ เราก็ปรับประมาณนี้นะคะเนาะประมาณ เพราะมันมันใกล้ได้เราก็ปรับเลื่อนขึ้นมาอยู่ตรงนะคะเด้อ อ่าปรับไฟ เอาเส้นลูกศรให้อยู่ตรงตรงกลางเลยค่ะ ปิดฝาไว้คือเก่าค่ะพี่น้องจ๋ารอ รอทำกับข้าวเสร็จนะคะเนาะ อันผู้ใดอยากนำไปใส่เนาะค่ะเนาะไปลองเฮ็ดลองทำเบิ่งกะ ได้เด้อค่ะเด้อแต่เป็นหม้อที่ว่าปรับนะ ปรับได้เนาะค่ะเนาะปรับไฟ ได้แต่ถ้าเป็นหม้อกระทะที่ว่าบ่มีปรับก็ บ่แน่ใจเด้อค่ะเด้ออันนั้นยังบ่ทันได้ลองเนาะ ง่ายๆได้อะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเด้อพี่น้องจ๋าพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แน่เด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า ไปแล้วค่ะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ